ฮัลโหล สวัสดีครับ ก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่ในเซิร์ฟ Free Fire เซิร์ฟนอกนะครับ ก็เป็นเซิร์ฟอินโดนีเซียเนาะ ก็วันนี้นะครับ Free Fire อินโดนีเซียนะครับ ได้อัปเดต อ่า นี่ อ่า หน้ากากไฟเข้ามานะครับ เพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะครับ ก็หน้ากากไฟของเซิร์ฟนี้นะครับ จะใช้พิมพ์เขียวสามอันนะครับ แล้วก็ ลูกแก้วแปดเหรียญเลยนะครับ เดี๋ยวผมมีอยู่ สี่สิบหก ใบนะครับ ก็ประมาณถ้าตีเป็นเพชรก็เกือบ สามพัน เพชรนะครับ เดี๋ยวผมจะลองมาสุ่มกันดูนะครับว่า อ่า มันต้องใช้กี่ใบนะครับ เดี๋ยวผมลองก่อน ห้า ครั้งเลยนะครับ มาดูนะครับว่าจะได้อะไรบ้าง โห ห้าครั้งแรกไม่ได้อะไรเลยครับ เกลือครับ เดี๋ยวเรามาลองอีก ห้า ครั้งนะครับ โห ได้เป็นลูกแก้วมาหนึ่งลูกนะครับ เหลืออีก สามสิบหก ครั้งเนี่ย ไม่รู้จะได้หรือเปล่า โอ้ย กดผิด กดผิดครับ กดผิด เดี๋ยวเรามาลองต่อกันอีก ห้า ครั้งครับ โอ้โห ไม่ออกเลยนะครับ สักครั้ง ไม่ออกสักอันเลย ออกแต่ลูกแก้วครับ ผมว่า สี่สิบหก ใบของผมนี่ไม่พอแน่เลยครับ ไม่ได้สีเขียวสักอันเลย โห โห ออก ออกยากมากเลยครับ ไม่ออกสักอันเลย โอ้โห ออกตัวลูกแก้วครับ ไม่ได้ครับ ได้มาหนึ่งใบครับ โอ้โห ได้มาอีกหนึ่งใบครับ เอาขาด ผมขาดอีกแค่ใบเดียวเอง ผมจะได้หน้ากากแล้ว ก็ขอให้พิมพ์เขียวออกอีกอันหนึ่งนะครับ ไม่ได้ครับ สรุปว่าขาดหนึ่งอัน ก็เดี๋ยวผมต้องไปเติมเพิ่มนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอไปเติมเพิ่มแล้วผมจะกลับมาสุ่มใหม่นะครับ ขอบคุณครับ